ครับผมวิถีพราน Channel สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งมาชมกับพ่อพันธุ์ครับ เจ้าพลายงามครับผม พลายงามครับ พ่อพันธุ์ ตัวเมีย เข้าประจำการเรียบร้อยครับ กำลังเข้ากกไข่ครับ ไข่อยู่ 7-8 หน่วยนี่ครับ ตัวแม่ครับหูขาว พอหูขาวเต็มใบใหญ่ครับ พลายงามครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับผมวิถีพราน Channel อัปเดตให้เบิ่งให้ชมเรื่อยๆครับผม ครับผมวิถีพราน Channel ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ มาอัปเดต อัพผลงานให้เบิ่งให้ชมซื่อๆครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับผม เจ้าพลายงามครับ วิถีพราน Channel สวัสดีครับผม